สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้สิมาแบ่งปันครับ เทคนิคการแกะกระสอบหัวอาหารหรือว่ากระสอบปุ๋ยครับ มันสิมีเส้นเทิงกับเส้นลุ่มครับ ให้เฮาทำท่าลองดึงเบิ่งก่อนครับนี่ เส้นลุ่มถ้าเฮาดึงไปแล้วนี่ มันสิของแน่นอนครับ เส้นลุ่มเป็นเส้นเทิง ให้เฮาถอยครับ ถอยเส้นเทิงนี่ออกไปข้างหลังก่อน ถอยออกเส้นหนึ่ง แล้วก็ทำท่าครับลองดึงเบิ่ง ถอยออกแล้วเส้นซ้ายมือนี่ แล้วก็ลองดึงเบิ่ง ถ้ามันหลุดจากกันปุ๊บ เส้นขวามือหลุด เส้นซ้ายมือก็หลุด มันก็สิหลุดไปเลยครับ เดี๋ยวลอง นี่ครับ ลองเบิ่งอีก ให้เอาเส้นข้างล่างนี่ถอยหลังคือเก่า ดึงถอยหลังออกก่อน เฮาก็ทำท่าลองดึงเบิ่ง นี่ครับ มันหลุด พอมันหลุดแล้วมันก็สิหลุดไปเลย เรียบร้อยครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ